ศิลปะการใช้ชีวิตด้วยปัญญา เรามีปัญญาใช้ชีวิตหรือแค่มีความรู้ หรือทำไมบางคนเก่งมากแต่กลับไม่มีความสุข ปัญหานี้จะแก้ไขได้อย่างไร ปัญญาในพระพุทธศาสนา พลังแห่งอิสรภาพจากโลก และศิลปะแห่งการอยู่ในโลกอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านสัมปชัญญะ 4 ในพระพุทธศาสนา ปัญญามิใช่เพียงเครื่องมือแห่งการหลุดพ้นจากพันธะของโลกธรรมเท่านั้น หากยังเป็นพลังที่ช่วยให้เราดำรงอยู่ในโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมดุลด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม หรือสัมปชัญญะ ซึ่งประกอบด้วยปัญญาใน 4 ด้าน 1. ปัญญาในการคัดเลือกสิ่งที่จะทำ คือความสามารถในการพิจารณาแยกแยะว่า สิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำ โดยพิจารณาจากคุณหรือโทษของสิ่งนั้น ความเหมาะสมกับบทบาท หน้าที่ หรือสถานะของตน ผลกระทบที่จะตามมาในระยะสั้นและระยะยาว ความสอดคล้องกับเป้าหมาย หรือเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ ปัญญาข้อนี้เป็นเครื่องกรองการกระทำให้ตรงทาง ไม่หลงเพลินในสิ่งไร้สาระ 2. ปัญญาในการพิจารณากาลเทศะ แม้สิ่งหนึ่งจะเป็นประโยชน์ แต่ก็ควรพิจารณาว่าควรทำเมื่อใด การมีจังหวะเวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสม จะช่วยให้ผลของการกระทำนั้นงอกงามไม่เสียเปล่า 3. ปัญญาในการเลือกใช้ทรัพยากรและวิธีการ หมายถึงการรู้จักใช้สิ่งที่มีอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ทั้งในแง่ของแรงกาย แรงใจ เวลา เงินทอง หรือวิธีการที่เลือกใช้ ต้องไม่หลงประเด็น หรือฟุ่มเฟือยจนเสียเป้าหมาย 4. ปัญญาที่ตั้งอยู่บนความรู้สึกตัวทั่วพร้อม หรือสัมปชัญญะ เป็นฐานของทั้ง3ข้อแรก เมื่อจิตมีสติรู้สึกตัว ไม่หลงเพลิน ไม่เผลอตามกิเลส การคิด พูด หรือทำ ย่อมเป็นไปด้วยความรู้เท่าทัน และไม่ตกเป็นทาสของความเคยชิน หรือแรงกระตุ้นจากกิเลสในใจ สัมปชัญญะกับมนสิการต่างกันอย่างไร ในทางธรรม มนสิการหมายถึงการใคร่ครวญพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยสติปัญญา คล้ายกับกระบวนการ critical thinking ในทางโลก เมื่อกระทำบ่อยครั้งจนกลายเป็นนิสัยแห่งการรู้เท่าทัน และใคร่ครวญอย่างมีระบบ ปัญญานั้นจะพัฒนาเป็นสัมปชัญญะ คือภาวะของจิตที่รู้พร้อมทั้งกายและใจ รู้เท่าทันตนเองและสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอ เมื่อปัญญาถูกกลั่นด้วยสัมปชัญญะ ชีวิตย่อมมีสมดุลระหว่างการเป็นอิสระจากโลก และความสามารถอยู่ในโลกอย่างไม่หลงไปกับมัน นี่แหละคือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตด้วยปัญญา